สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้ได้อยู่ที่ นี่ครับมูลนิธิพลังบุญนะครับนำพระสมเด็จมาตรวจสอบแล้วก็พระกิ่งปวเรศ ทีมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตรวจสอบพระไปด้วยกันนะครับ เนี่ย มูลนิธิพลังบุญอาจารย์ณัฐพลเกียรติสาครนะครับ บริษัท PAT Standard จำกัดนะครับ
บาท
ดูจะเป็น
แต่การที่จะทำกะไลฝาบาทได้เนี่ยมันไม่ธรรมดา
กระไรทองหรือเป็น ฝาบาทนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นทอง ดอกบวบหรือทองอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ กำลังสแกนอยู่นะครับ
ไอ้เดือยเดือยเดือย ติดออกไปกลางฟอตกใจ
ไม่ใช่ต้องดูจุด
มีสแกนเดียมมีโครเมียมแมงกานีสก็สุดยอดแล้ว
มีไหมอาจารย์มีไหม
เนี่ยคุณ
ไม่มี เดี๋ยวดูจุดนี้
จะดูจุดทองหรือทองคำนะครับ
ไม่ใช่ไหม หายากเลย
เนี่ยโรเดียม
โรเดียม ไหนดูตัวช่องไหนอาจารย์ช่องวันนี้
โก
โก ไม่มี
เดี๋ยวค่ะแป๊บมันอีก9 วิ
9 8 7
ไม่มี จนหายาก
เนี่ยซิม
ไม่มี ไม่มีไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับ
มีติน
ใช่
มีแคดเมียมมี silver มีพาลาเดียมโอ้ยในหลาย แบบนี้ของเก่าไหมนี่
เก่าไหมอาจารย์
เก่าครับ
ได้อยู่ค่ะนิกเกิลไม่มีใช่ได้ค่ะ เป็นของเก่าแหละแต่มันไม่ใช่เนื้อทอง
นิกเกิลไม่มี
แต่ดูมัน
เป็นโลหะเก่า
ใช่
ดูเหมือนเป็นทองคำแต่ไม่ใช่ทอง
ครับมันวาวไม่เป็นสนิม
ใช่มันวาว
เบาเฉย
เดี๋ยวดูจุดที่สาม
มันวาวแต่ว่าไม่มีนิกเกิล
ใช่ถือว่าเป็นน่าเป็นทองเหลืองเก่าค่ะ
ทองเหลืองโบราณไม่ใช่ทองคำแท้นะครับแต่ดูเหมือนทองคำแท้แต่ดูตาเปล่ารู้แต่พอเข้าเครื่องสแกนแล้วไม่ใช่ครับนี่ครับ
ใช่
เรียกว่าเครื่องไม่โกหกใครครับ เครื่องไม่ได้หลอกใคร มีก็บอกว่ามีไม่มีก็คือไม่มีนะครับ
โอเคใช่ไหม
สตรอนเทียม
สตอเดียมเหรอสตอนเดียมหรือตัดเรียกอะไรอาจารย์
สตรอนเทียมคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแร่เหมือนแร่ earth นะคะ
เหล็กไหลเหล็กไหล
ใช่ไหม
คล้ายๆเหล็กไหลไพรดำนี่ครับ
โรเดียม
โรเดียม
โรเดียมก็มี
นี่อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะนี่
เป็นทองสแกนที่ทองเลยนะครับแต่มันไม่ใช่ทองครับ
ใช่
เป็นทองเหลืองโบราณ
แต่ไม่มีทองแต่ เป็นทองเหลืองเก่าเป็นทองเหลืองโบราณ
แต่มันเป็น
คล้ายๆทองเหลืองบางสะพานทองเหลือง
ไม่มีดอกทองเหลืองบางสะพานนะ
ไม่มีใช่ไหม
มีแต่ทอง
มี
ทองคำบางสะพาน
แต่ทองบาง มีแต่ทองคำ
ทองคำบางสะพาน
ใช่
เป็นทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้า ทอง 24K
ทองนพเก้า ครับไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน
ไม่มีทอง
ไม่มีทองแต่มองเหมือนไม่ทอง
ทองเหลืองบางสะพานเดี๋ยวต้องไปหา
แต่เนื้อผ่านค่ะ
เนี่ยผ่านครับนี่ผ่าน
แต่ที่แวบๆมันไม่ใช่ทอง
เดี๋ยวไปซื้อที่ทองเหลืองบางสะพาน
ทองเหลือง
ก็จะกลายเป็นทองเหลืองบางสะพาน
นี่ครับผ่านนะครับแต่เป็นไม่ใช่ทองคำแท้
เป็น พิมพ์ที่ อาจารย์สุรพลท่านบอกว่าพิมพ์ยิ้มรับฟ้านะครับเนี่ย
พิมพ์รับฟ้าเป็นพระประธานวัด
ครับมีหน้ามีตา
บัวระฆังวัดระฆังใช่ไหมครับ
ครับ
วัดระฆังโฆสิตารามสวยครับผ่านตรงนี้ผ่าน หน้ากวนอู
คน แต่ว่าต่อโค้ดเฮงเฮงเฮง3ตัว
โอ้ใครได้แขวนนี่โชคดีแล้วตรงนี้ เฮงตลอดกาล
อาจจะไปตรงกับ ทวดใหญ่ของเจ้าสัวยอดชื่อ ท่านชื่อเฮงหลวงวิจารณ์เจรนัยวงเล็บเฮง
เฮงเฮง
ตอนนั้นเนี่ย นามสกุลยังไม่ตั้ง สมัยร.3 ร .4
828 น้ำหนัก
ร.4 เจอสมเด็จโตตอน ตามตำราเนี่ยปี 2407 สมเด็จโตเป็น สมเด็จ พุทธจารย์เนี่ย
ใครจะโชคดีนะครับได้ครอบครอง
อันนี้เหมือนโลหะเหมือน
มันทอง
หลวงพ่อเงินที่ต่อกุญจบ เหมือนจะต่างจากตัวอื่นสีมันจะออกเป็นแบบ ออกจะว่าออกทองก็ไม่ออก
อันนี้ก็ไม่ใช่ทองนะเหมือนกัน ไม่ใช่ทอง
ไม่ทันตรงเนี้ย ใช่ค่ะ มันสีที่เหมือนจริงอ่ะ อ๋อ ผมต้องให้สีมันเหมือนของจริงอ่ะผมต้องมานั่งแต่งสี ทีนึง ผมก็ต้องใส่ที่แบบ
เดี๋ยวมานั่งลุ้นนะครับผ่านไม่ผ่าน
ต้องให้มันแบบ แล้วก็ลบข้างหลังออก ใช่
ถ้ามีอินเดียม เบเลียม ก็เก่า
ไปเลี่ยมตัวไหนตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ
ตัวนี้
สองตัว
สองตัวครับ
ก็ใส่ background
ถ้าโลหะใหม่จะไม่มีฮะอาจารย์
อ๋อถ้ามีตรงสองตัวนี้ก็คือโบราณ
โบราณ
ของเก่า100 กว่าปีขึ้น
กำจัดไม่หมด
ไม่มีทองนะ
มี ครับไม่มีทอง
ไม่ใช่ทอง
อาจารย์เราบอกว่าไตรฝาบาท
ใช่แต่แบบฝาบาทมันมีทองเหรอไม่เคยเจอยังไม่เห็นอ่ะ
คือสีทอง
สีทองเฉย
ใช่ไหมเขาถึงเรียก
แต่ว่าไม่มีโลหะทอง
ๆแต่ไม่มีโลหะทอง
มีบางคนบอกอ่ะก็เขาบอกว่าเป็นทองฝาบาทแล้วต้องมีทองเหรอฝาบาทเขามีทองเหรอไม่มี
แต่ ครับ เป็นทองดอกบัว
ถ้าฝาบาทเป็นทองนี้ต้องเป็นพระที่
สุดยอด
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมนายช่าง
องค์นี้ผ่านใช่ไหมครับ
ผ่านค่ะ
18ผ่านนะครับ
อันนี้ พิมพ์ยิ้มรับฟ้าเหมือนกัน
พิมพ์ รับฟ้าเหมือนกัน
ใช่
ครับ
ผ่านหลายองค์
ใช้ง่ายจ้า
17ก็ผ่าน
อืมใช่ค่ะ
โอเคสวย
19ก็อันเดียวกันค่ะ
เห็นโพสต์อยู่สอนว่าโพสคนจะอยู่
อืม
ซ้ายขึ้นช่วย ตรวจสอบไปชิว จะสอนภาษาพูดภาษาจีนไหมอาจารย์มาสอบ
ไม่ภาษาอังกฤษ
เป็นไงอาจารย์ตรงนี้
วันนี้ จะเป็นการตรวจพระกิ่ง ในระบบ
อันนี้กิ่งถ้ากิ่งยังครับยัง
พระกิ่งปวเรศกำลังจะเริ่ม
ครับวันนี้พระสมเด็จอยู่ครับยังไม่หมด
ครับ ครับ ครั้งแรกของประเทศไทยที่ตรวจ มาตรฐาน
มาลุ้นไปด้วยกัน แต่ละองค์แต่ละองค์ลุ้นเหงื่อแตกเลยครับ นี่มาจากห้วยแถลงนะครับ
ครับ
เดินทางมาตรวจให้ FC ได้สบายใจนะครับ
ห้วยแถลงก็ไม่หนาวนะ 12 องศา
โอ้ย12ยังหนาวอยู่นะ กรุงเทพ18ยังหนาวเลย
23เป็นไงองค์นี้อาจารย์
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ผ่าน
องค์นี้ก็ผ่านอีกครับโอ้โหสุดยอดดีใจด้วยครับนี่ครับ
เออ
ผ่านไม่ผ่าน ผ่าน
ผ่านค่ะแล้วก็ผ่าน
19ก็ผ่าน
วันนี้น่าจะเป็น
เนื้อเดียวกันนะคะ
เนื้อของพิมพ์เดียวกัน
เนื้อเดียวกันครับ
ที่เป็นทองค่ะ
พิมพ์เดียวกัน ที่มีทองผสม
ของ
ทองฝาบาทที่ว่าเป็นทองฝาบาท
ถ้า ดูด้วยสายตาคิดว่าเป็นพระใหม่
ครับ ดูมันผ้าใหม่ครับแต่ไปตรวจแล้วเป็นมี
ดูเหมือนพระใหม่
เนื้อนี้เป็นใหม่ได้หรอนะช่าง
ดูด้วยตาเปล่า
อ๋อ
ดูเหมือนผ้าใหม่ครับแต่พอเข้าเครื่องแล้วเป็น
ดู
มวลสารที่มีอยู่ในยุคโบราณ
ครับ
อืม
อันนี้อยู่ในหีบของแท้เลยครับ
ผ่าน ครับได้หีบกำปั่นชาใช่ไหมอาจารย์
ในหีบเหล็ก ประดับ อัญมณี เราก็ทำอนุรักษ์สมบัติของ ชาติไปอย่างนั้นเลยอาจารย์
เรียกอากงใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อากงหรือว่าเขาเรียกถ้าเป็นภาษา ไทยเรียกปู่
ปู ปูใช่ไหม
พ่อของพ่อ
คนจีน อากงเนี่ยคือ
พ่อของพ่อ
จะเป็นพ่อเราก็เรียกอากงจะเป็นของ ภรรยาก็เรียกอากง
อ้าวเหรอ
ครับของคนจีน
อ๋อ
จะเรียกกันเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้า พ่อของพ่อนี่เรียกเรากง
เรากง
อ่า
พ่อของพ่อพ่อของพ่ออีกทีหนึ่ง
เรานี่คือเฒ่าแล้วแก่แล้ว
ใช่ใช่
มีบางท่านบอกว่า เอาแล้วคุณได้ของพระกิ่งบอกคุณบอกว่ามีแต่เจ้าทำแล้ว ของคุณเป็นเจ้าอยู่ในวังตอนไหนคุณล่ะ
<laughs>
<laughs> มีแฟนคลับ
แล้วเจ้าต้องมีด้วย
มีแฟนคลับ FC เขาเรียก
อ๋อ
FC
FC สองสงสัย
ผมก็เลยบอกไปว่า คุณรู้จักทวดของทวดคุณชื่ออะไรไหม ก็บอกโอ้ใครจะไปรู้เอา
ต้องรู้เนี่ย
พ่อของพ่อคุณเนี่ย
อืม
พ่อคุณแล้วก็พ่อของพ่อ
พ่อของพ่อ พ่อของพ่อเก็บไว้อีกทีหนึ่ง
แล้วพ่อของพ่อคุณคุณรู้ มันก็ได้แค่ อย่างมากก็แค่ 3 ชั้นเอง
ประมาณนี้ ใช่
ถ้าไม่จดบันทึกไว้
อืม
องค์นี้ก็ผ่านครับเมื่อสักครู่ อาจารย์ผ่านเลยครับองค์นี้ก็เนื้อสวยครับ
อันนี้ก็อยู่ในหีบนะครับอันนี้
อยู่มาจากหีบกำปั่นหีบชาโบราณ
หีบครับ จะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นท่านในตำราของ หลวงวิจารณ์เฮงนี่จะบอกเป็น ปูนหอยเปลือกหอยดิบ
ปูนเปลือกหอยดิน
อืม
เปลือกหอยดิบ
ดิบดิบดิบ
หอยดิบ
ครับ หอยดิบจะมันจะออกวาว
ดิบ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ในช่างไว้มันจะได้ไม่
ต่อไปครับ นี่ครับนี่
ไม่ใช่จะผ่านทั้งหมดนะครับ
ครับก็มีผ่านไม่ผ่านนะครับก็ต้องนี่ครับ
ผ่านโดยกล้อง 11 แต่ว่าไม่ผ่านเรื่องความถ่วงจำเพาะต้องเงินทองคำ
มาตรฐานครับ
ตรวจเครื่องรูท เป็นทองคำ 90% แต่ว่า
วัดชื่อเลย
ตรวจ ความถ่วงเฉพาะเป็น
วัดพุทธอุทยาราม
ได้แค่ 8,000
ผมส่งนี่ให้
ไม่ถึง
ส่ง
14,000 18,000ไม่ 14,000 14,000เลยกัน
Google ให้เพราะว่าถ้าเป็น Google อ่ะ Google Map อ่ะมันจะไม่ขึ้นอัพแต่ชื่อนี้มันใช้ว่าพุทธเกษตรคลองหลวง เดี๋ยวผมส่งให้เลย
ไหนช่างองค์นี้ขอ
ใช่อยู่คลองหก
นะ 21
พุทธเกษตรคลองหลวง
พอไม่ผ่าน
อืม
ใช่คนละเนื้อกันนะ
แต่ยังสวย ครับ แต่ผิวยังสวย
อืม
พิมพ์สวย
ผิวมัน
ถ้าหลุดเข้าไปถ้าผ่านนี่หลุดเข้าไปนี่อันนี้เบอร์หนึ่งแน่นอน
เบอร์หนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่กรรมการลำเลียงเข้าข้างนะครับ เครื่องมือเครื่องที่ตรวจแต่ละเครื่องผ่านมาตรฐาน ISO ทั้งหมดนะครับ
ครับ
183ประเทศยอมรับ
เออ
จริงๆในโลกมันมีแค่163ประเทศ
นั่น เกินไป แล้วมีอยู่คนเดียวอ่ะเรียนไทยอ่ะ
183
พิมพ์ไกเซอร์ราคากระจับต่อเหรียญที่
แกก็งง ก็
ผม
อาจารย์
เลยปล่อยกันไปเถอะ
ก็ยังงงปุ๊บก็เลยไป
ใส่ข้าวนะครับ
ใช่ไหม
บอกในโลกนี้มี163ประเทศแกอาจจะจำไม่ได้ เอาบางทีแกพูด
บวกไป 20
ไปบวกไปอีกยังเผื่อมีการแยกประเทศ
เออ <laughs> ในอนาคต
ในอนาคต อย่างท่านนิติภูมิ
เป็นสำนักปฏิบัติการของทาง
ทำนายว่าประเทศไทยเนี่ยจะแยกออกเป็น3 ประเภท3ประเทศ
ใช่
อืม
ไม่ได้ไปง่ายนะพี่ที่อ่ะ
ภาคกลาง1 ภาคเหนือ 1ภาคอีสาน 1รวมทั้งภาคใต้อีกเป็น
ส่วนใหญ่ไปกันไม่ได้หรอก ผมมีทางเข้า
4-5 ประเทศ
เข้ายาก
อืม
มันถึงเวลานั้นก็ค่อยว่ากัน
ที่สะสม ใช่
ว่าจะไปอยู่ประเทศไหน
อ๋อแต่พี่จะไปนอนตึกมีแอร์เป็นตึกเลย
ผ่านไทย 22
ตรงนี้ มีโอกาส เข้ารอบ
ใช่นะครับ
ช่างกวาดรางวัลมาแล้ว
อาจารย์ต้องครับผมจะได้ถ่ายรูปได้
พกอะไรนะต้องหาคนมาช่วย
ใจตกใจเลย
ต้องถือ
แบกกลับด้วยนะ แต่ว่าเป็นเหรียญแล้วค่ะไม่ง่ายๆไม่ใช่ถ้วยถ้วยจะดู แต่เหรียญต้องระวังเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวร่วงหายอีก
หาย
ต้องระวังมันเล็กอ่ะ
เหรียญที่ทัศนายส่งไปให้ผมเนี่ย
ครับ
ทองเหรียญเนี่ยหาไม่เห็น
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
ก็ผมเก็บแล้วผมหาไม่เห็น
อ๋อนึกว่าส่งนึกว่าหายตอนระหว่างทาง
อ๋อ
เก็บจนลืมที่เก็บ
ตกใจเลย
ในช่างหาไม่เห็นอย่างนี้ต้องเอาใหม่
เอาไหม
<laughs> เช่าไว้
เดี๋ยววันนี้ก่อนจ้ะมันมี3 ตัว
อาจารย์ รู้แล้วครับ แกให้ผมถ่ายรูปส่งให้แก ผมถ่ายรูปพิมพ์ไกเซอร์ ให้แกไปรีทัชรูปเหรียญใส่เอาเองครับ ไม่ต้องนัดเอาพระเขาแล้วครับ ทำไมลูกพี่อ่ะ ไม่ต้องนัดเอาพระ มองไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้โหถ้าเอา เหรียญ เพื่อโตมาก ชีบา ถึงของไปคล้องมือผมเอาเห็นเพื่อโต
มาตรฐานเครื่องนี้ไอออน
แต่ผมเจอเพื่อโต
จะต้องไม่เกิน
อยากมอง
0.6 ใช่ไหม
อ่า
ครับ
อาจารย์
ใช่ค่ะ
จะเจอตัว
อันนี้ 0.4 ผ่านนะครับ
ถึงมีชีวิต
ครับผม
แคลเซียมซิลิคอนอยู่ในมาตรฐาน
ไม่เข้าอุจจาระตื่นเต้น
อืม
ครับ
ไม่ได้ เผื่อไปกราบท่านได้
มีสตรอนเตียมเนี่ย ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหล็กไหล
ครับ
ถ้าภาษา ของ ชาวบ้านเรา
ให้ขึ้นทางด่วนนี้ไปลงนู่นเลย
ข้ามหมดเลยเหรอ
เนี่ยจากเนี่ย ขึ้นทางด่วน ไปทาง พระรามเก้าเนี่ย
หรอ
ไปออกนู่นเลยวังทองหลางไปออก
คืองานส่งประกวดของท่านอาจารย์โจ๊กเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าตรงไปนี่ทีพี่ผมว่าขับไปตรงอ่ะเข้าดีอย่างเดียว
กรรมการ มีหน้าที่ดูความสวยงามอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าความแท้เนี่ย
ไปลง
ออก report หมดแล้ว
ตรงคลอง
รถไม่ติดเหรอพวกเนี้ย
ไปลงคลอง
มาตรฐาน
อืม
ผมเรียกว่าการประกวด
แล้วก็วิ่ง
ชั้นบน
ครับ
ผ่านนี่เลย
บน
วิ่งเข้ายาวพี่ไปเข้านู่นเลยไปเข้าตรงเคียงล่างธรรมศาสตร์นะก่อนธรรมศาสตร์อ่ะ
แต่ประกวดทั่วไปผมเรียก งานประกวดแบบชั้นล่างแบบตลาด
วิ่งยาวเลย
ครับผม
วิ่งตรงไปวิภาวดีตั้งแต่ดินแดงอ่ะถึงนู่นเลย
องค์23ต่อไปนี้องค์24องค์24นะครับ
ผมจะไปห้องกัน
ลององค์สุดท้าย เรามาดูรุ่นกับองค์นี้ด้วยกันนะครับ
ห้องแบบที่ มีการถ่ายคลิปแบบนี้นอกจากอาจารย์โจกับมีช่องคุณลำใย
คุณลำไยพระสมเด็จเป็นช่องเดียวครับที่มาทำ
ได้รับความเมตตาจากอาจารย์มาก
แต่ขออนุญาตอาจารย์เรียบร้อยอาจารย์บอกทำได้เลย
ชั่วโมงกว่า
ให้ FC ได้มีความสุขแล้วก็ได้สบายใจ
ไม่ถึงวิภาวดีได้
มาตรฐาน ISO
ในระบบการประกวดด้วยการตรวจสอบ
ก็ขึ้นโทเวย์ ขึ้นโทเวย์ 100 120 บาทอันเนี้ยแพงมาก
ครับ
คือเหรอ
ขั้นแรกตรวจด้วยกล้อง
ว่าเหอะ
1000x
ครับผม
เขาเรียกว่าตรวจสายตานะอาจารย์
ครับผม
ตรวจความเก่า ความ ถ้าผ่าน กล้อง 1000x ขึ้นมาก็มาตรวจความค่าความถ่วงเฉพาะ ถ้า ความถ่วงเฉพาะ
ไม่ผมถ่ายแล้วนะก็จบ
เขาเรียกว่าความหนาแน่นเนาะ
ถ่ายที่บ้านสวนเนี่ย
ความหนาแน่น
ความหนาแน่น
แสงมันได้ไง
ของมวลสาร
จัดแสงได้
ของมวลสาร
ต่อไปองค์นี้ก็องค์นี้
ถ้าถึงอายุ
ถ่าย
150 ปี
ไอคอนที่ถ่ายสวนที่
ต่อไปก็องค์นี้องค์ที่25ใช่ไหมครับ
องค์ที่ 24
นี่กำลังสแกนนะครับองค์ที่ 25ครับผมองค์ที่25นะครับ
ไม่เหรอ บ้า ถ่ายสั้นแค่นี้ก็ 130บาท
องค์สุดท้ายของพระสมเด็จวันนี้นะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับองค์นี้ องค์สุดท้ายของวันนี้ครับ องค์24ผ่านไปนะครับเรียบร้อย
เอาเปรียบมาก
24ก็ผ่านต่อไปก็องค์ที่25นะครับกำลังสแกนอยู่นะครับ6 5 4 3 2 1ลุ้นไปด้วยกันครับว่าเท่าไหร่ ผ่านไม่ผ่านอาจารย์เอส
ผ่าน ดูจากค่าซิลิคอน
ได้อยู่
ไม่เกิน65 65 35นะอาจารย์
ใช่ค่ะ ไม่ต่ำ
ถ้าซิลิคอน35นี่ก็65ครับ ตัวนี้นะ
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายแล้วแต่ละช่อง
ถ้าซิลิคอน ไม่เกิน
ต้องมากกว่า
ต้องมากกว่า
มากกว่า
ไม่แต่ว่าไม่เกิน65
ครับแต่องค์นี้ผ่าน
แคลเซียมจะอยู่ที่35
ครับอันนี้สาม
ไม่ต่ำกว่า 35
ไม่ต่ำกว่า 35มันจะเป็นผักเป็นส่วน
ครับแล้วจะ
สัดส่วน
สัดส่วนครับอันนี้มีค่าเหล็ก ค่าเหล็กจะต้องไม่เกิน 0.6
ครับ แต่องค์นี้ผ่านแล้วใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้ด้วยสายตาเปล่าๆตอนนี้นะครับแต่เครื่องยังไม่จบนะครับเครื่องจบแล้วครับ00
ผ่านครับผ่าน ครับยัง อันนี้สตรอนเทียมนี่เป็นค่าของเหล็ก
ครับ
ของเหล็กไหล
ครับผม
ครับ
แต่องค์นี้ผ่านแล้วใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้
ผ่านแล้วครับ
ได้นะเดี๋ยวดูข้างหลัง
ดูข้างหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ
ลอง
อาจารย์จะหาค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย
หน้าหลัง
ครับผม ดูทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับนี่ครับผ่านเครื่องสแกน SD 9001 นะครับ
จะเข้าข้างพระของใครก็ไม่ได้เพราะเครื่องเป็นเครื่องมาบอก
ไม่ได้ครับเพราะ เครื่องไม่รู้ แล้วว่าเป็นของใครนะครับนี่ครับไม่มี
บางที
ไม่สามารถบรรจุ
FC บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าสนิทสนมกัน
เครื่องมันไม่สนิทใครครับ
เครื่องมันไม่สนิทกันนะครับ
เพราะตั้งมาตรฐานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับนี่00แล้วครับ
ได้
เดี๋ยวอาจารย์อ่านค่าให้ด้วยนะครับ
ด้านหลังก็59
ครับ
39
ครับ
ไอออนไม่เกิน6
ผ่านใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้
ครับออกมาก็เป็นค่าเฉลี่ยเอเวอเรสต์จะอยู่ที่5 6 42.3 สตรอนเทียม
องค์นี้ผ่านครับอาจารย์ครับ
ครับ
25องค์ที่25ผ่านนะครับนี่ครับ
ในช่างถ่ายรูป
ช่างถ่ายรูปเป็นหลักฐานพยานนะว่าผ่าน มาตรฐาน ISO ถ่วงจำเพาะก็ผ่าน
แต่ ตรวจผ่านเสร็จแล้วเวลาออก report อาจารย์จะตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับมีครั้งแรก
ครับ
ต้อง7 จุด
ครั้งที่หนึ่ง
ต้อง7 จุดของอาจารย์อันนี้ตรวจหน้าหลัง
ครับผม
ผ่านเสร็จแล้วก็ต้องไป ตรวจออก report 7จุด
ครับผม
ครับ เฉลี่ยเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าผ่านมาตรฐานขั้นต้นแล้วจะพอออก
ครับผม
report เนี่ยจะผ่านทุกองค์บางองค์ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน
ครับผม
ครับ งานตรวจละเอียดดังนั้นค่าตรวจอยู่ที่
นี่
3,500
ครับผม
ใช่ไหมอาจารย์ตรง
ครับผม
แต่ถ้าออกใบประเมินราคาอยู่ที่ 5,000 รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณองค์ละ 8,500
นี่ครับ ก็
อ๋อตรงนี้เขาลง
ตั้งรวม
มาดูกิ่งเตาแรกค่ะ
ก็ ต่อไป
ต่อไปก็เป็นกิ่งปาวเลศนะครับนี่องค์สมเด็จ
เป็นการตรวจพระกิ่ง พระวเรศครั้งแรกนะครับ
ก็จบลงด้วยองค์ที่ 25เรียบร้อยผ่านนะครับนี่ครับ
ที่มีมาตรฐาน มี วันนี้ เอาขันน้ำมนต์ของกรมสมเด็จพระยาปรเมศ มาให้ FC ได้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ตรงนั้นนะครับ
ครับ จะดูFC เห็นเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หนุ่ยมา22